สวัสดีครับผมอยู่ในที่อาซุบไบฮะนี่ก็อยู่ค่ายฮวาซิกินะฮะเป็น Ninja สี่ร้อย ครับผม อันนี้ก็เป็นสีโรงงานเลยฮะเอ้ยหรือเขาติดลายมาวะเนี่ย ติดลายใช่ไหมโอ้ยลายนี้สวยมาก เนี่ยคันนี้บอกว่าแจ่มมากฮะ เนี่ยอยากให้ให้น้องอาร์มซูมดูตรงเครื่องฮะเนี่ยอ่าเห็นป่ะฮะกิ๊บกิ๊บเลยไม่มีตำหนิฮะลายซ้ายขวา อ่า ป้ายทะเบียน ตองสี่แล้วก็เลขหนึ่งนะฮะสี่สี่สี่หนึ่งนะฮะโอ้โห ท่อเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น slip-on แล้วก็เป็นอ่าเป็นคาวิกปลายดาบให้นะครับ อ่าเนี้ยนั่นเนี้ยกิบกิบเครื่อง อ่าโอเคอ่ะของแต่งก็เป็นชิล ชิลแต่งนะฮะแล้วก็กระจกเดิมเรามีให้นะ อ่าโอเคแล้วก็มีอะไรอีก <coughs> การหม้อน้ำแต่ง ท่อเดิมใช่ไหม อ่ะมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะแล้วก็มีตุ่นมดมาให้นะครับ เบาะเดิมมีปะ อ่ามีตุ่นมดมาเบาะเดิมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคเสื้อเตอร์เหลือๆแล้วก็ มาดูเลขไมล์กันคันนี้ จำได้ว่าคันนี้เลขไมล์น้อย เนี่ยไมล์หมื่นแปดนะฮะก่อนสรุปเราสวิตให้แล้วนะฮะเป็นถ่ายมันเครื่องใช้น้ำหล่อเย็นพวกของเหลวภายในเครื่องนะโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันคันนี้ก็จะเป็นเน้นเสียงเครื่องนะครับเพราะเป็นท่อเดิมเนาะ นะฮะเดี๋ยวผมเอาไมค์จ่อใกล้นะ แล้วเบิ้ลเบิ้ลในฟังรอบสักห้าพันแล้วกัน โอ้เสียงแบบโคตรนิ่มอะ รอบสูงๆด้วยฮะ แล้วนึกดูถ้าใส่ท่อลั่นนะจะแบบพอขนาดไหน ชอบมาก โอเค คันนี้นะฮะเป็นปีสิบเก้า ยี่สิบอะไรออกรถจบที่ หมื่นสองพัน เองนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นสองพัน ถ้าคนมีเครดิตอะออกรถประมาณ เขาจำผิด ห้าพัน เก้าพัน นี่แหละ แต่ถ้าคนไม่มีเครดิตออกมา หมื่นสองพัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ออกรถ สิบเปอร์เซ็นต์ ดาวหมื่นสองพัน ผ่อนประมาณ สองพันหกร้อย นะ ยื่นได้ ห้า ปีก็ถ้าได้สนใจนะฮะติดต่อเพจเอาอาซุบไบหรือซื้อขายอยู่ได้เลย ติดต่อผ่านหน้าที่โดยตรงเลยก็ได้นะฮะก็ยังไงฝากเจ้า Ninja สี่ร้อย คันนี้ด้วย ครับผม สวัสดีครับ